อ้าวครับผมสวัสดีนะครับสวัสดี FC แฟนช่องหนองแสงชาแนลนะพี่น้องเนาะนะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้วันที่ 14 แล้วพี่น้องครับวันที่ 14 เดือน ตุลาคม 2567 นะครับมื้อนี้นำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องนะครับสองอาจารย์นะครับเด้อมื้อ วันนี้จะนำแนวทางมาฝากกับ FC แฟนช่องนะครับสองอาจารย์กันแล้วกันนะครับ ว่าเป็นวัดจะน้อยพี่น้อง เหมือนจะเป็นหวัดนะครับ <laughs> เอานะครับ มื้อนี้นำทางมาฝากพี่ฝากน้องสองอาจารย์นะครับมา เพราะว่ามันใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องใกล้จอนจอมอห้อมเลยเนาะก็เลยเร่งช่วงนี้นะครับพี่น้องเร่งมานำมาเสนอกับพี่กับน้องเพราะว่าแอดบ่อยลงคลิปหลายมื้อนะครับมันก็เลย เป็นอันว่า มันตกค้างนะครับเนาะเว้าง่ายๆตกค้าง จะสั่นก็เร่งเอาช่วง ละลายเนี่ยมันจังบ่ลืมพี่น้องเอาจ่อๆเนี่ยเนาะ <laughs> เนี่ยครับ ย้ำเด้อพี่น้องเด้อนะเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับทางนี้ทางนั้นก็ใส่วิจารณญาณในการรับชม เนี่ยครับแนวทางแต่ละแนวทางตัวเลขแต่ละตัวเลขก็ล้วนแล้วแต่เป็นการคิดคำนวณตามสถิติย้อนหลังเท่านั้น เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ ใส่วิจารณญาณในการรับชมการแล้วกันเป็นคำเตือนนะพี่น้องเนาะเหมาะสำหรับคนที่20 ปีขึ้นไปเนาะนะครับบรรลุนิติภาวะนะครับ เอามาเจอกันไปพี่น้อง เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นทางช่องของเรานะครับบ่ได้แนะนำให้งมงายบ่ได้แนะนำให้ บ่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันแล้วกันครับมาดูกันแล้วกันนะสำหรับงวดนี้นะครับ นำแนวทางของชุดอะไรล่ะ <coughs> เป็นชุดล่างนะครับชุดล่าง เงี้ยบ่ล่ะพี่น้อง เอา โนแมนตัวนี้ อ๋อ โอเคครับโอเคโอเค นี่คือแนวทางของนะครับ ของแอดหมาน้อยคอยรักนะพี่น้องเนาะนะครับเป็นชุดใต้บาดาลพี่น้องนะครับชอบก็จัดไปโลดเป็นบานะครับ52920262นะครับ คือชุดเน้นชุดร่องเพิ่นนอนพี่น้องเนาะอันนี้เป็นชุดยังพัฒนาสรุปนะครับ ชุดสรุปนะครับ แคนเม็ดเดียวนะครับพี่น้อง แคนเม็ดเดียวนะครับแคนเม็ดเดียวนะครับนี่คือ ชุดที่เป็นสรุปเนาะ52นะครับ อ่ะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตเขียนนะครับเพราะว่างวดนี้อาจจะเขียนด่วนจังหน่อยหนึงนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันมี2อาจารย์นะครับเพราะว่าเอาของเจ๊คำนวณแม่นมาเสนอกับพี่กับน้องพร้อมเพราะว่า บ่ได้ลงของเพิ่นนะครับ มันค่ายางนั้นยางนี้แล้วพี่น้องเนาะ มันยากหาหน้ายากหลังก็เลย ดาหาเวลายากนะครับช่วงนี้เนาะเพราะว่ามันก็ใกล้สิออกพรรษาใกล้สิลาพระเจ้าพร้อมนะครับก็ นะครับ โอเค โอเคนะพี่น้องเนาะได้2อันละ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าข้างในมันก็บ่คักปานใดมันบังเจ้าของ <laughs> นี่ครับมันบังตัวเองนะครับพี่น้องก็เลยขออนุญาตเขียนข้างนอกก็แล้วกันนะครับ นะครับ ปากกากับอันสีแดงก็จักไปใส่พี่น้องหาบ่เห็นช่วงนี้ <laughs> นะครับ16/10/67 ชุดสรุปล่าง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยครับ เพราะว่าทางช่องเฮาก็เป็นช่องน้อยๆอยู่พี่น้องนะครับย่างข้านตอแตะตอแตะอยู่พี่น้องนะครับ อาศัยพี่อาศัยน้องอาศัย FC แฟนช่องเนี่ยที่เพิ่นเขามาเบิ่งเนี่ยเนาะ ซอยขยาย เข้ากลุ่มเป้าหมายซอยขยายโอกาสให้กับพี่กับน้องที่ยังบ่ทันได้เข้ามาพอมาเห็นก็ เฮาก็กดแชร์ไปเนาะพี่น้อง เอาเรียบร้อยพี่น้อง เป็นของ แอดหมาน้อยคอยรักนะครับแอดหมาน้อยก็แล้วกันนะครับ เพิ่นให้มาที่งวดนี้นะครับเพิ่นเข้าที่พี่น้องงวดก่อน เลยเข้ามาชุดบนนะครับเข้ามาทั้งบนทั้งล่างนะครับชุดบนอยู่แต่ว่ามันเข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง เพิ่นให้มาตรงๆคือ65นะครับแต่ว่าหาเก้านี่ตัวกลับนะเก้าหาตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาทั้งถือว่าทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าอยู่ในชุดบนนะครับ แอดหมาน้อยงวดนี้นะครับให้มาที่5259รอง0262เนี่ยครับ นักแขนเม็ดเดียว52นะครับอ่ะ เป็นแนวทางใต้บาดาลเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแนวทางใต้บาดาลนะครับเอาเบิ่งกันไปนะครับดูกันไปนะพี่น้องเนาะขออนุญาตทาไปก็นะลมพัดครับลมพัดมากเลยนะครับก็เลย มันปิวเวอร์ <laughs> นะครับ เห็นตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะเห็นตัวเลขอยู่ดอกเอาทาอะไรจะสีบอนั่น เดี๋ยวขออนุญาตเขียนเจ๊คำนวณแม่นแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ เจ๊คำนวณแม่นเพิ่นไปเป็นเลขสูตรนะครับ เป็นเลขสูตรนะครับ สูตรที่1 1 4 7 1 4สูตร2 2 3จับชุด 1 2 1 3 4 2 4 3 7 2เรียบร้อยเขียนอย่างไวพี่น้อง เขียนอย่างเร็วนะครับเขียนอย่างเร็วก็แล้วกันนะครับ ของเจ๊คำนวณแม่นนะครับเด้อของเจ๊คำนวณแม่นให้มาที่ สูตรที่1ให้มาที่147นะครับแล้วก็ในวงเล็บอีก21นะพี่น้องเนาะ สูตรที่2ให้มาที่นะครับ2กับ3นะครับให้มาที่2กับ3โอ้พี่น้องเอ้ย ลมพัดขันบ่เปิดพัดลมก็ยุ่งอันบ่ยุ่งมันฮ้อน <laughs> นะครับมันอากาศฮ้อนจังหน่อยนึงนะครับ เปิดพัดลมหลาย2ตัวนะครับมันก็เลยลมมาสู่ทาง สูตรที่2 2กับ3นะพี่น้องจับชุดให้ที่1 2 1 3 4 2 4 3 7 2 7 3แล้วก็2 2 2 3อัน2 2 2 3เนี่ยเป็นชุดแถมนะพี่น้องเด้อเพราะว่า ชุดที่1เนี่ยสูตรที่1จะมี2สูตรนะครับ สูตรหนึ่งก็คือ3ตัวสูตรหนึ่งก็มี2ตัวแต่ว่า2ตัวตัวนี้มันมาชนกันนะครับพี่น้อง1ตัวนี้ก็มาชนกับตัวนี้คือกันนะครับ ก็เลย เพิ่มขึ้นมาประมาณ2ตัวแล้วพี่น้องตามปกติจะมี6ชุดนะของเจ๊คำนวณแม่นนะครับที่แรกเอามา4ชุดนะครับสูตร4ชุดก็มีพี่น้อง มันหลุดก็เลยบ่เอามาเสนอพี่น้องนะครับเพราะว่า สำหรับสูตร6ตัว ข้างล่างนี่เป็นของแถมด้วยพี่น้องเป็นชุดแถมเนาะพี่น้อง บ่น่าจะมาดอกแต่ว่ามันก็ตามสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะสูตรตรงนี้เป็นสูตรที่แถมมานะครับเข้าหน่อย ช่วงนึงมันไม่เข้านี่จับชุดไปสี่พี่น้อง2 2 2 3 1 2 1 3มันจะมี4ชุด พอมันหลุดมากเลยผมก็เลยเอาเฉพาะ3ตัวมาเป็น6ตัวนะครับเป็น6ชุดเนาะนะครับเอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของ เจ๊คำนวณแม่นนะครับดาราเอกประจำห้องนะครับ เข้าบ้างหลุดบ้างนะเป็นธรรมดาพี่น้องนะครับแอดบ่ได้การันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดนะครับเด้อ ทางนี้ทางนั้นก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าแนวทางแต่ละแนวทางตัวเลขแต่ละตัวเลขก็เป็นการคิดคำนวณนะครับตามสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด เนาะพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งใส่กันพี่น้องระบังแอดหมาน้อยนะครับแอดหมาน้อยกับเจ๊คำนวณแม่นนะพี่น้องอ่ะ ไอ้มีสองคือกันอยู่ที่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าสองคนละตัวเนาะเพิ่นมี52อันนี้มีแค่23นั่นแหละ มีฮอด42นะครับใกล้เคียงอยู่แล้วพี่น้องเอ่ะ มากระจัดได้พี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เสนอเพื่อความบันเทิงเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนนะครับ สิ่งพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับพิจารณาด้วย ใส่วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับ อ่ะแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาแคปหน้าจอของแอดหมาน้อยก่อนนะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอของเจ๊คำนวณแม่นนะครับเอาไว้เถอะเบิ้งพี่น้องบ่ซื้อวันนี้วันหน้าเฮาก็จะพิจารณากันใหม่นะครับ อ่ะ โอเคนะพี่น้องเนาะลมพัดหลายนะครับแอดกระส่งสิเป็นวัดบัดได้บัดนึงอยู่ดอก สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับเจ้าของข้อมูลไม่ว่าสิเป็น แอดหมาน้อยนะครับแล้วก็เจ๊คำนวณแม่นนะครับขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับที่ให้ทางช่องเฮามานำเสนอกับพี่กับน้องได้พิจารณาในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 เนาะนะครับ ขอบคุณนะครับ FC แฟนช่องนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปเพียงเสนอให้ FC แฟนช่องเจโชคมันๆเฮงๆรวยนะครับเรื่องในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567นะครับสำหรับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับผมเอาไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ